สวัสดีจ้า เอฟซี
แช่เย็นบ่ค่ะแม่
ที่น่ารักทุกท่านนะคะ มากินข้าวน้ำย่ายจ้ะแกงผักหวานใส่ไข่มดแดงไข่มดแดงนี่มาจากโคราชเด้อจ้ะเด้อมาจากพี่ไม้ค่ะ ยายติ๋วเพิ่งมีโอกาสได้แกงนะคะ ปลาย่างนี่สุรินทร์นะคะแกงรวมมิตร เอฟ ซี ค่ะ นี่ปลาย่างยายติ๋วเยปลาย่างยายติ๋วเบอร์อะไรยายติ๋วเอาปลาจัน ไอ้ยายไอ้ ยายก่อนยายสอนใส่จ้ะเห็นไหมคะไข่มดแดง มาค่ะมาแกงผักหวาน แซ่บๆน้ำยายติ๋วเด้อค่ะเด้อใส่หน่อไม้น้ำเด้อผักร่วมจ้า มาค่ะมาถ้าถ้าแม่จะจะกินกับแบ่งไปพอดีนี่เขา แบ่งใส่ติ๊บนั่นก็ได้ ข้าวร้อนๆเลยจ้าข้าวเหนียวร้อนๆแก้วกับโคราชเด้อจ้า <laughs> มาค่ะมา อืมพี่น้องจ้า แซ่บจ้า
ต้องให้ซ่าซะก่อน
หอนๆเลย
จ้า เพราะว่าถ้าพี่แอมานี่พี่ก็ต้องไป
บักแข้งนี่ก็จากพี่ไม้แล้วจ้า
แจ้งลงทะเบียนให้เราแล้วเราก็ต้องไปกักโตวอีกสิบสี่มื้อ สิมากับมาบ่ได้เพราะว่าเรามาในพื้นที่เสี่ยง ถ้าเขามาปุ๊บล่ะถ้าเขาสืบหูที่หลังจังซี่ว่ามีโควิดมันผิดกฎหมายเขาเราต้องไปกักจังซี่นะ
อืมบ่ โอ้ยพี่น้อง ผักหวานแซ่บๆใส่ผักอีแยะน้ำด้วยจ้ะ
เขาต้องแจ้งเขาล่วงหน้ามันมันยาก หนองคายมันเป็นเมืองติดชายแดนเนาะ ซุมละอันประเทศลงประเทศลาวแล้วเธอเขาก็มีจับได้พวกลักลอบเข้าเมืองหนีมาจั่งซี้
อืมเห็นไหมไข่มดแดง
มามันก็ติดจังซี้มันก็ยากอยู่ จ้า
ปลา
หมอหนึ่งหมอหนึ่งติดโควิดให้ไปรับสาวลาวอยู่โรงพยาบาล
ปลา มันบ่
เออ บอกคนล่าสุดเลย
เออ
ไปรับเพื่อนสาว ที่แม่น้ำโขงจำว่าได้ว่าขึ้นหมองไหนทางทางผ่านทางธรรมชาติแล้วจ้ะ
อืม
ลักขึ้นเรือข้ามลาวมาหาอยู่โรงแรม
อืม
อืมแซ่บจ้ะ
เขาเบิดแล้วบ่นั่นน่ะ
เหลืออยู่วางจานหนึ่งนี่แหละ
เออ
ทำไมไม่เอาไปหมด จะได้แซ่หมอบ่จมหมอไปรด
จ้า
ยายติ๋วแกงง่ายๆเด้อ วันนี้ยายติ๋วทำคลิป แกงหน่อไม้
จ้า
ยายติ๋วก็เอาน้ำแกงหน่อไม้เอาแต่น้ำมันก่อน อืม
อันเขามีอันอันนั้นไปตรวจบ่ล่ะแม่อสม
มาตักใส่หม้อน้อย ก็เอา อันอันปลาแห้งนี่ก็ปลาทอดจ้ะปลาจานนี่ก็ทอดเอา
อสมไปตรวจ
ทอดแล้วก็เอาแกงเลยจ้ะ สามวง
จ้า
เพราะว่าปลาย่างที่น้องแพรว่าส่งมาให้เบิดละจ้ะ ก็เลยเอาปลาอันย่างอันนี้ใส่
มีแต่แนวหยางเนาะช่วงนี้ว่ามันสิผ่อนไปแล้วยังยังมาเป็นอีกอยู่แฮงมาไกลบ้านไปเที่ยวเชียงใหม่มา
ลูกบ้านแม่ติ๋วบ่กินไข่มดแดงมีแม่ติ๋วกินคนเดียว แล้วกับแม่น้องพาว ก็เลย แบ่งเอามาแกงหน่อยนึงแล้วก็ยายติ๋วก็ซื้อผักหวานมาสี่สิบบาทมาแกงใส่จ้ะ
ได้สายพันธุ์ใหม่มาพร้อม บ่แม่นสายพันธุ์เก่าเดะอันโควิดสายพันธุ์ใหม่ที่แบบบ่ออกอาการ
กำละยี่สิบบาทจำมือนั่นละสองกำ
ตรวจครั้งแรกก็เจอ ตรวจครั้งที่สองก็เจอ
แล้วก็มาใส่ผักหวานแล้วเก็บผักอีแยะหน้าบ้านมาใส่อีกจ้ะ
จ้ะจ้าจ้าแค่นี้ก็ได้แม่เดี๋ยวจั่งใด
อืม
โทรเล่นนำแม่ใหม่
กินทั้งกลางทั้งหยังเลยจ้ะ
จ้าคือกัน จ้าแม่คือกันเด้อจ้าแม่ดูแลเจ้าของนำแน่ จ้าจ้า
แซ่บจ้ะ อืม ปลายากรจะสอนใส่เลย ไข่มดแดงก็แกงใส่หมดเลยเห็ดจะมีแล้วจ้ะเห็ดบดหน่อย อืม แซ่บไข่มดแดง
บ่ได้ขายจักบาทมื้อนี้ฝนตกบักม่วง บักม่วงแน่อันนั้นเอาไปแล้วบ่
อันไหนกะละมังบ่กะละมังเอาไปแล้ว
เออเอาไปเฮ็ดหยัง ไปขายบ่
เอาเข้าถังน้ำแข็งเด้อลูกเด้อ
ฮะ
เอาไปขายบ่
เก็บใส่ถุงใหญ่เอาเข้าถังน้ำแข็ง
อ่าอ่า
โอ้แกงนี่กระเพ็ดเด้อจ้ะ
โห เอาเฮ็ดหยังอยู่คือบ่รับบ่หั่น ฮะ
แก้วกระเพ็ด แกงกระเพ็ด
คุณเธอคุณเธอคือบ่โทรหาคุณแม่แน่ เขาโทรหาแม่มื้อนึงนี่แม่บ่ป่วยดอกแต่แม่เลาจ่ม บ่เธอบ่เชิงว่าจ่มดอกแล้วว่าโทรมาก็คุยแต่กับเอื้อยกับน้องบ่คุยกับแม่
แซ่บ มาเด้อค่ะพี่น้องทุกคู่ทุกคน
เนาะ
แกงไข่มดแดง
จั่งใดเขาโทรหาแม่เมื่อกี้นี่พาพี่เขาโทรหาแม่
ครั้งแรกของปีของยายติ๋วจ้ะ
อืม
เมื่อนั้นไปตลาดฝนตกฝนร่นไป
แม่ก็เลยว่า
ยายค่ะเขาบ่แง่ไข่มดแดงเอาใส่แกงผักหวานเที่ยวนั้น
อัน บ่ได้ดอกโทรแม่ก็บ่อันนั้นดอกแม่ก็บ่ค่อยได้อยู่บ้านนำเพิ่นว่าโทรไปก็ยังมีแต่ได้คุยกับมันเอื้อยกับน้องเพิ่นเพิ่นว่า
แบบ ดอกผ้าบักอื้อ
หือ อืม
แซ่บๆ
อืม
อืม
เขากลับแล้วกลับจะเที่ยงคุณ อืม
ไข่มดแดงแซ่บหลาย พุ่นน่ะ ใส่เบิดเลยเด้อน้องแพรว่าเอ้ยพุ่นน่ะ ไข่มดแดงจากพี่ไม้นะคะ ยังแก้วเห็ดปวกป่ะเนี่ย
อืม
ยังแต่อยู่ตัวไอติมอยู่
อืม นี่นี่บ่สำบายตัวไปหาหมอนี่ยังพันกลับมาอยู่ แล้วแม่เราอยู่บ้านผู้เดียวเลยกับอาบัง
แก้วก็แซ่บ ข้าวเหนียวฮ้อนๆจ้ำโอ้ย
อาบัง ก็เลยโทรไปพอดีคุยกับแม่แม่แล้วก็รับต่ำอย่างหาแนวกิน ก็เลยว่าเอาใครไปใส่กันเบิดบอกนี่นี่มัน มันขี้มูกไหลหายใจบ่ออกเอาไปพ่นยาโรงพยาบาล
ปลา
ตื่น
แซ่บ
อ่า
แต่ว่าต้องทอดก่อนนะคะค่อยแกงบ่ได้ใส่ปลาสดนะคะ
พอดีอันพ่อกับแม่เมื่อ ตอนเที่ยงเนาะไปส่ง
ให้มันเป็นคือปลาย่าง
ตื่นขึ้นมาบ่เห็นพ่อกับแม่ไห้ว่าซั่นว่ะ แม่แล้วว่า บ่เห็นพ่อกับแม่ไห้ว่าซั่น
อืม
ย่าเพิ่นก็เลยว่าเดี๋ยวเดือนสิงหาย่าจะพาไปหาแม่เดี๋ยวให้น้องคลอดก่อนแล้วสิมาอยู่กับอันลูกไผ่จักอาทิตย์นึง
มึงจะจืดจำเปเปเบิด แซ่บ
กูก็เลยว่ายังไปหาบ่ได้เด้อแม่เด้อ เขากักกันโรคอยู่ช่วงนี้ แฮงเจอเพิ่มเป็นสิบเอ็ดสิบสองคนแล้ว แฮงไกลบ้าน
มะเขือพวง ยังสีสดคือเก่าแซ่ไอติมไว้จ้ะ มะเขือพวงหิมะเลยเอาออกมา
ไปหาหมออีกแล้วจะไปเฮ็ดกายภาพอีกละปวดหลัง ร้าวลงขา
มันได้กินทั้งกลาง
มันก็อยากลดอยู่แต่ว่าตอนนี้งดแล้วพวกน้ำอ่ะอันนั้นอ่ะ น้ำหวานน้ำอะไรไม่ค่อยกินแล้ว แต่ว่ามันกินยา
เจียวไปแล้ว
กินยาหลาย
มันเผ็ดหลายจำแห้งไปเลย
เนี่ยอีก อีกสี่หาหมื่นนี่ก็จะได้ไปหาหมออีกแล้วพก ยาสีเบิดอีกสี่หาหมื่น ที่ได้ ไปหาหมออีก โอ้ยเปิดเทอมปูเขาจะมาส่งเนาะ
ยายติ๋วจะกินต่ออยู่เด้อจ้ะเด้อ
ไปอยู่น้ำปูเลยเหรอ
คลิปจะยาวยายติ๋วขอจบคลิปค่ะ
เมื่อย มีแห้ง
ขอบคุณทุกเลิฟทุกรักทุกไลค์ทุกกำลังใจจ้า บ๊ายบาย
อืม